สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาอัปเดตปลาช่อนออแรนติมาคูลาต้าที่เพิ่งย้ายจากตู้ 20 นิ้วมา 48 นิ้ว แล้วผมก็ได้ลองเลี้ยงรวมกับปลาเมดอย่างปลาเสือตออินซีเนตและ L165 จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ โอเคเดี๋ยวเรามาอัปเดตปลากันนะครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นตู้ขนาด 48 นิ้วนะครับ เป็นตู้เก่าที่ผมเลี้ยงปลาบูนะ แล้วผมได้ย้ายปลาบูไปตู้ 60 นิ้วแล้ว ก็เลยเคลียร์ตู้นี้เป็นโล่งๆเลยครับแล้วก็เอาปลาใหญ่ปลาแม่น้ำมาลงแทน อย่างพวกปลาช่อนเสือตออินซีเน็ตแล้วก็มี L165 นี่ตู้นี้ก็คีนๆไม่มีอะไรมากนะ เป็นพื้นโล่งๆ แล้วก็แค่ใส่แค่ขอนไม้อันเดียว ขอนไม้นี้ก็สวยเลย นี่ ดูปลาช่อนกำลังขยับโชว์ตัวพอดีเลย นี่นะครับ โตเร็วมากนะ ก่อนหน้านี้ผมเลี้ยงปลาช่อนที่ตู้ 20 นิ้ว ได้มาตอน 6-7 นิ้วปลาช่อนอะ ตอนนี้โตยาวประมาณ 11-12 นิ้วแล้วมั้ง น่าเท่าตัวแล้ว นี่จะเห็นว่าเลี้ยงรวมกับเสือตออินซีเน็ตเลี้ยงรวมปลาอื่นเนี่ย ปกติปลาช่อนเป็นปลาที่ดุมากนะ เลี้ยงรวมไม่ได้เลย อันนี้ผมกว่าจะทำให้เลี้ยงรวมได้ก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะ นี่ลองเรียก ไม่มานะ ขี้อาย อันนี้ก็ไปหลบละ นี่พาดูเสือตอบ้าง นี่ เสือตอลายคู่นะครับ เป็นของสุมาตรา สีก็ดูแบบตามนี้เลยนะ สีสวยดูสีออกเหลืองๆดำๆสีเข้มๆดีมาก ตัวเนี้ยสีเข้มดีมากเลย ดูตัวอื่นบางตัวก็สีไม่เข้ม ตอนแรกผมเข้าใจว่าปลาเสือตอต้องเลี้ยงตู้ที่สว่างๆมันถึงจะสีออกสว่างเข้มๆสีเหลืองชัดๆอะไรพวกนี้นะ ที่เขาเห็นส่วนใหญ่เขาจะติดติ๊กเกอร์สีขาวสีน้ำเงินอะไรพวกนี้กันนะ ไม่ค่อยมีใครเลี้ยงเสือตอติ๊กเกอร์สีดำ เพราะเสือตอมันจะขับเป็นสีดำไง ตอนแรกผมเชื่อแบบนั้นนะ แต่พอมันลองเลี้ยงจริงๆไม่เกี่ยวนะดูแล้ว ตอนแรกก็คิดว่าเป็นที่สติ๊กเกอร์ อันนี้ไม่เกี่ยวเลย นี่ติ๊กเกอร์สีดำแต่ปลาเสือตอก็สีสวยปกติ แต่ก็มีบางตัวที่สีดำนะ ดูตัวข้างหลัง ผมคิดว่ามันเป็นที่อารมณ์ปลามากกว่า ปลาเสือตอจะสีสวยก็ต่อเมื่อมันอารมณ์ดี มีความสุขอะไรเงี้ย รู้สึกปลอดภัยไม่กลัว อย่างเช่นดูตัวนี้สีแบบอย่างแจ่มอะ ขนาดพื้นหลังสีดำมันเนี่ย เลยคิดว่ามันเป็นที่อารมณ์ปลามากกว่า ถ้าปลาเชื่องรู้สึกปลอดภัยอารมณ์ดีนะ มันก็จะขับสีของมันเอง เป็นสีเข้มๆ สีเหลือง สีดำ นี่แล้วก็มี L165 ด้วยนี่ อยู่ข้างๆปลาช่อนเลย นอนข้างๆกันเลย ช่วงแรกๆนะผมลงปลาช่อนกับพวกนี้ปลาช่อนไล่ปลาอื่น ตลอด นานมากกว่าจะแก้ได้ วิธีแก้ของผมคือผมลองขั้นแรกคือผมเอาพวกปลาเมดมาไว้ในตู้ใหญ่ก่อน แล้วก็ค่อยเอาปลาช่อนมาใส่ที่หลัง พอผมเอาใส่ปุ๊บปลาช่อนมันไล่คนอื่นเมื่อไหร่นะจะเอาปลาช่อนออกเลยเอาไปใส่ตู้20 นิ้วตู้เก่า แล้วพอวันรุ่งขึ้นก็มาลองใหม่ลองเงี้ยอยู่แบบทุกวันอะ ลองจนกว่าปลาช่อนจะ ยอมอะ ดูมา แรกๆมันก็ไล่คนอื่นตลอดเลยนะ พอไล่ปุ๊บผมรีบจับออกเลย จับเข้าเข้าออกอยู่เงี้ย จนมันเริ่มเชื่องเริ่มหายดุอะ ไม่ค่อยไล่ใครอะตอนเนี้ย ซึ่งตอนนี้ก็เลี้ยงได้ประมาณอยู่รวมประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะประมาณอาทิตย์กว่า ก็ไม่เห็นมันไล่กับใครแล้วตอนเนี้ย มีไล่บ้างนิดหน่อย มันจะไล่ก็ต่อเมื่อมีคนไปกวนปลาช่อนต้องบอกแบบนี้ เสือตอชอบไปกวนปลาช่อน เสือตอมันแบบมันสงสัยอะไรเงี้ยมันก็เลยไปแอบตอดหางปลาช่อนบ้างมีปลาช่อนหางแหว่งนิดนึง ดู L165 ไม่กลัวนะแผ่คีบขู่ปลาช่อนเลยนะ นี่ดูโดยรวม เดี๋ยวลองให้อาหารให้ชมดีกว่า ส่วนอาหารการกินก็ปลาช่อนก็เหมือนเดิมผมให้กินอาหารเม็ด อาหารเม็ดตัวนี้เลยฮิคาริ ฟู้ดสติ๊ก เป็นอาหารเม็ดสำหรับปลากินเนื้อจะมีโปรตีนสูงมาก ลองเอาอาหารมาล่อดิมันจะออกมาไหม ไม่สนใจเลย ก็อาหารเม็ดมีแค่ปลาช่อนเนี่ยแหละที่กินได้กับอินซีเน็ต ที่กินอาหารเม็ดได้พยายามฝึกเสือตออยู่ให้กินอาหารเม็ดแต่มัน ไม่ยอมกินสักทีฝึกยาก เสือตอผมเลยให้กินพวก หนอนแดงแช่แข็งไรทะเลอะไรพวกนี้ ยังฝึกให้กินอาหารเม็ดไม่ได้ต้องพยายามฝึก นี่ลองหย่อนอาหารเม็ดไป เสือตอก็มีแอบมองๆบ้างนะแต่ไม่กินนะแอบมองๆมีแต่ช่อนนี่แหละกับอีซีเน็ตที่กิน ดูปลาช่อน กินอาหารโชว์ อินซีเน็ต นี่ถ่ายติดตามมันดูกินอาหารใช่ไหม อันนี้ผม ให้ทีละหลายๆเม็ดนะมันเลยมีเศษอาหารเยอะหน่อย แนะนำเวลาให้อาหารปลาช่อนควรให้ทีละเม็ด2เม็ดให้มันกินเสร็จก่อนแล้วค่อยให้เม็ดต่อไป ถ้าเกิดให้เยอะๆแบบนี้นะแบบผมเนี่ย ให้เยอะๆปลามันจะกินแล้วเคี้ยวๆแล้วก็คายทิ้ง จะทำให้น้ำ มีเศษอาหารเยอะแล้วฝุ่นฟุ้งกระจาย มันเหมือนกับพอมีเยอะๆมันไม่เห็นคุณค่าของอาหารมันกินกินเคี้ยวๆแล้วก็คาย แต่ถ้าให้ทีละเม็ดนะมันจะกิน แล้วก็ไม่คายทิ้งนะ นี่ผมให้เป็นตัวอย่าง ดูสีปลาช่อนสีก็ เข้มนะสีเหลืองๆเข้มๆออกเขียวๆฟ้าๆหน่อย ก็ดูให้อาหารไปเพลินๆ ปลาช่อนถ้าสังเกตดีๆ ตรงตามันจะมีแบบ ฝ้าๆขุ่นๆเยอะเหมือนกันนะเพราะว่าผมนั่นแหละที่ผมบอก ผมจับเปลี่ยนน้ำบ่อยเกินไงแบบจับไปตู้24นิ้ว48นิ้วสลับไปมา มันคงแบบ ปรับตัวอะไรไม่ทันเนี่ย ตาอะไรขุ่นๆเลย ก็ตอนนี้ก็อยู่ร่วมกันได้แบบมีความสุขนะสวยเลยตอนนี้ เดี๋ยวรอเสือตอตัวใหญ่กว่านี้หน่อยนะ ส่วนปลาช่อนนี้ผมก็ซื้อมาจากร้านโอเคฟิตนะที่จตุจักร ตอนนั้นผมเคยถ่ายคลิปให้ชมแล้ว ก็ส่วนพวกเสือตอนี่ก็ซื้อจากร้านรุ้งทองตัวละ200บาทเสือตอลายคู่ นี่สวยๆอย่างนี้เลย สีแจ่มมากอินซีเน็ตก็ซื้อจากรุ้งทองเหมือนกันตัวละ90บาทนะถ้าจำไม่ผิดดูดิดูนี่นี่ มันจะไปต่อหางเขาอีกแล้วเห็นไหมเนี่ยเสือตอมันซนอย่างเงี้ยแหละ ปลาช่อนมันไม่ทำใครก่อนนะแต่ถ้าเกิดมีคนมาทำปลาช่อนก่อนมันจะเอาคืนนะ กลับไปนอนแล้วปลาช่อน มีตัวหนึ่งแอบซุ่มอยู่ตรงนั้นพอดีเลย ตัวนี้สีมันค้ำๆเพราะมันในนี่แหละมันแล้วแต่อารมณ์ปลา แมงซีเน็ตก็กินอาหารได้ โอเคจริงๆคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ก็เป็นการอัปเดตปลาให้ชมนะฮะก็ ให้ชมวิธีที่ผมเลี้ยงให้มันเลี้ยงด้วยกันได้ด้วยปลาช่อนกับปลาเสือตออินซีเน็ตอะไรพวกนี้ โอเคครับก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยครับส่วนนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ